กูเข่ามึงพับผิดมุมทุกวัน มึงนั่งไขว่ไม่เลิกปวดเรื้อรัง ก็รับไป กูข้อสะโพกมึงแบกทั้งวัน แต่มึงนั่งเอียงสึกก่อนวัย อย่ามาร้อง กูกระดูกสันหลังมึงแบกร่างทั้งวัน มึงนั่งเอียงไม่เลิก กูเอียงพังแล้วก็ปวด กูเส้นประสาทขามึงโดนหนีบทุกรอบจนด้านชา ไม่ใช่บังเอิญ มันคือผลจากความชุ่ยของมึงเอง กูหลอดเลือดขามึงเลือดไหลทุกวัน แต่มึงไขว้ทับอุดแล้วนะ จำไว้ กูข้อเท้าพับทับทุกวัน มึงชอบไขว่ไม่เลิก เดี๋ยวพลิกเจ็บ อย่ามาร้อง กูกล้ามขามึงโดนกดจนชา เลือดไม่เดิน ไม่เป็นไรหรอก มึงยังนั่งสบายดีนี่นา ใช่ไหม กูคือหัวใจมึง เต้นวันละแสนครั้ง แต่มึงแดกยามั่วไม่หยุด ไม่ต้องรอโรค เดี๋ยวกูหยุดเต้นให้ดู
ปวดหัวนิดเดียว กินยาไปก่อน เดี๋ยวก็หาย ไม่ต้องคิดเยอะ
กูคือกระเพาะมึง กัดยาทุกเม็ดไม่พัก มึงแดกมั่วแบบนี้ แผลกูขึ้นก่อน จำไว้ กูหลอดเลือด ยาแม่งทำกูตีบ เลือดไม่เดิน เดี๋ยวช็อกเอง จำไว้ กูคือลำไส้มึง ดูดซึมให้ทุกวันไม่พัก มึงแดกยามั่วแบบนี้ ระบบกูพังหมด จำไว้ กูตับมึงนะ กรองเลือดจนไหม้ แต่มึงยังอัดยาซดเหล้านอนเช้า ไม่ต้องรอโรคกูพังก่อนมึง กูคือตามึง ยามั่วดูดน้ำจนแห้ง ยังเพ่งอีก เดี๋ยวภาพมึงแตกเอง กูคือตับอ่อนมึงคุมอินซูลินทั้งวันไม่พัก มึงแดกยามั่ว กูพังระบบมึงก็พังตาม กูคือปอดมึงทำงานทุกลมหายใจ แต่มึงอัดพิษยาอัดควันไม่หยุด ไม่ต้องรอหอบกูดำก่อนแล้วไอ้เหี้ย กูคือฟันมึง รับยาทุกเม็ดจนกร่อน ยังกินมั่วไม่หยุด ผุยกปากก็เรื่องของมึง กูคือสมองมึง โดนยาคุมทุกวัน มึงมึน กูก็รวน พังพร้อมกัน แฟร์ดี กูคือผิวมึง ยากัดทุกวันจนแห้งแตก ไม่ต้องส่องกระจก สภาพกูฟ้องหมดแล้ว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละคำตอบชีวิต ง่ายเร็วอร่อยสะดวกอิ่มไว กินแทนข้าวทุกวันก็ยังไม่ตาย ฉันคือผิวหนัง โซเดียมสูงทำแกบวมน้ำ ฉันเลยบวมหน้าโทรมสิวขึ้นง่าย ฉันต้องปกป้องแกทั้งวันนะ ไม่ใช่แกมาซัดเค็มทุกคืน ฉันควบคุมร่างแกทั้งวันนะ แต่โซเดียมสูงทำสมดุลน้ำในตัวแกเสีย ฉันมึนเพลียสมาธิลด แล้วแกคิดว่าแค่ง่วงเอง ฉันคือกระเพาะปัสสาวะ ของเสียเข้มข้นจากโซเดียมสูง ฉันต้องเก็บไว้ก่อนขับออกนะ
ฉันระคายเคืองง่าย ปวดบ่อย แล้วแกยังไม่ค่อยดื่มน้ำอีกเว้ย
ฉันคือลำไส้ดูดซึมอาหารให้แกทุกวัน แต่ใยอาหารน้อย ไขมันกับโซเดียมสูง ระบบฉันรวน ท้องอืด ขับถ่ายยาก แล้วแกจะโทษว่าแค่กินง่ายๆเองเหรอ ฉันคือหลอดเลือด เป็นทางให้เลือดไหลทั่วตัวแกนะ แต่โซเดียมสูงทำความดันแกพุ่ง ผนังฉันแข็ง หนา เลือดผ่านยากขึ้นทุกปี แบบนี้เสี่ยงตีบไม่รู้ตัวนะเฟ้ย ฉี่เล็ดไม่รู้ตัวนะ
แป๊บนึงนะ งานยังไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยไปห้องน้ำ อั้นได้อยู่แล้ว คนเก่งเขาอึด
ฉันคือสมองต้องโฟกัสงานให้แก แต่สัญญาณปวดฉี่มันเด้งเตือนรัวๆ สมาธิแกหลุดเองไม่ใช่ฉันโง่ ฉันคือท่อปัสสาวะ แบคทีเรียมันชอบน้ำอุ่นค้างแบบนี้ แกอั้นบ่อยติดเชื้อทางเดินปัสสาวะไม่รู้ตัวนะ ฉันคือเส้นประสาทกระเพาะปัสสาวะ แกเมินสัญญาณฉัน ระบบรวน เดี๋ยวก็ปวดฉี่แบบงงงง ฉันคือแบคทีเรีย ขอบใจที่อั้นนะน้ำอุ่นๆค้างๆแบบนี้ พวกฉันโตไวมาก ติดเชื้อเมื่อไหร่อย่าร้อง ฉันคือเลือด ขนของเสียไปทิ้งที่ไตตลอด แต่แกไม่ปล่อยฉี่ ของเสียมันค้างวนซ้ำเหนื่อยนะเว้ย ฉันคือไตกรองเลือดวันละเป็นร้อยรอบ แต่พอแกอั้นฉี่แรงดันมันย้อนขึ้นมา เสี่ยงติดเชื้อไตนะไม่ใช่เรื่องเล่น ฉันคือกระเพาะปัสสาวะแกเก็บฉี่ให้ทุกวันนะเว้ย แต่ไม่ได้ออกสักทีผนังฉันยืดจนล้าเสี่ยงอักเสบรู้ยัง ฉันคืออุ้งเชิงกรานเกร็งค้างทุกวัน สุดท้ายคุมไม่อยู่ฉี่เล็ดไม่รู้ตัวนะ ฉันคือห้องน้ำเฟย ฉันมีไว้ให้ใช้ไม่ได้มีไว้ตั้งโชว์ รีบมาเหอะจะอั้นทำไมฟรา
เห็นหัวสิวแล้วมันคันมือขอแกะหน่อยเดี๋ยวมันก็หายเองแหละ ฉันคือแบคทีเรีย ขอบใจที่เปิดแผลให้พวกฉันเข้าไปลึกๆ สิวลูกใหม่กำลังมาอีกชุดนะจ๊ะ
ฉันคือคอลลาเจนผิว ฉันค้ำผิวให้เรียบ แต่แรงบีบทำฉันขาด หลุมสิวมันเลยฝากรอยถาวรโว้ย ฉันคือรูขุมขน แกบีบแรงๆ จนผนังฉันพัง รูมันกว้างขึ้นเองนะ ไม่ได้อยากเบอร์ใหญ่ ฉันคือผิวหน้าแกนะ โดนเล็บแกะทุกวันกลายเป็นแผลเปิดอักเสบง่าย รอยดำอยู่เป็นเดือน ฉันคือเส้นเลือดฝอยแกบีบแรง ฉันช้ำเลือดคั่งรอยแดงไม่หายพรุ่งนี้นะ ฉันคือเล็บแก มีเชื้อโรคติดอยู่เพียบ ยังพาฉันไปจิ้มแผลสดๆอีก อักเสบสิล้ออะไร ฉันคือการอักเสบ แกบีบแรงๆ เชื้อกระจายลึกกว่าเดิม สิวมันเลยบวมกว่าเดิม ฉันคือเม็ดสีผิว พอผิวอักเสบ ฉันต้องผลิตสีเพิ่ม รอยดำหลังสิวเลยมาทันทีจ้า ฉันคือกำแพงผิว แกแกะทีเดียว ฉันป้องกันพังหมด ผิวแพ้ง่ายขึ้นอีกนะโว้ย ฉันคือเซลล์ ซ่อมแซมผิวพวกฉันซ่อมผิวให้ทุกคืน แต่แกเปิดแผลใหม่ทุกวัน งานไม่ทันแล้ว ริ้วรอยมันมาเพราะแบบนี้
แดดแค่นี้ไม่ต้องทาหรอก ผิวแทนมันคูล เรื่องฝ้าเรื่องแก่ เดี๋ยวให้อนาคตจัดการเอง
ฉันคือต่อมไขมันผิว ผิวขาดน้ำ ฉันเลยผลิตน้ำมันเพิ่ม สิวมาเพราะสมดุลผิวพังไงโว้ย ฉันคือ DNA ในเซลล์ผิว โดนรังสีทำลายซ้ำกลายพันธุ์สะสมเสี่ยงมะเร็งไม่ใช่เรื่องสวยอย่างเดียวโว้ย
ฉันคือเม็ดสีผิว แกไม่ทากันแดด ฝ้ากระจุดดำก็มาแล้วอย่ามาโทษรองพื้น
ฉันคือผิวแก โดน UV ทุกวันนะเว้ยไม่มีเกราะกันแดดเซลล์ฉันไหม้สะสมไปเรื่อยๆแก่ก่อนวัยเอง ฉันคือน้ำในผิว แดดแรงฉันระเหยไว ผิวแกเลยแห้งแต่งหน้าไม่ติดไง ฉันคือคอลลาเจน โครงสร้างผิวแกต้องค้ำให้ตึงทุกวัน แต่ UV ทำฉันขาด ริ้วรอยมันมาเพราะแบบนี้ ฉันคือเส้นเลือดฝอยใต้ผิว แดดทำให้ฉันขยายตัวบ่อย หน้าแดงง่าย เส้นเลือดชัดขึ้นนะ ฉันคือตาแก โดน UV ทุกวัน น้ำตาระเหยแสบตา ระยะยาวเสี่ยงต้อกระจกไม่ใช่แค่หยีตาแล้วจบ สมองก็เบลอ โง่เลยทีเดียว
ไม่กินน้ำเปล่าก็ไม่ตายปะล่ะ ขอชานมแก้วเดียวอยู่ได้ทั้งวัน น้ำเปล่ามันจืด ชีวิตต้องหวานดิ
ฉันคือลำไส้ แกไม่กินน้ำ อึแข็ง ท้องผูก แน่นท้องแล้วจะมาบ่นทำไม
ฉันคือพลังงาน แกไม่ดื่มน้ำ ระบบช้า เหนื่อยง่าย แล้วดันคิดว่าตัวเองขี้เกียจ
ฉันคือปากแก ไม่ดื่มน้ำปากแห้งแบคทีเรียบุกกลิ่นมาฟันผุแล้วดันโทษยาสีฟัน ฉันคือไตทำหน้าที่กรองเลือดในตัวแก แต่แกไม่ดื่มน้ำของเสียมันเข้มข้นขึ้นทุกวัน เสี่ยงเป็นนิ่ว รู้ปะ ฉันคือสมอง แกไม่ดื่มน้ำ สมาธิลด ปวดหัว คิดช้า แล้วก็ยังบ่นว่าเหนื่อยอีก ฉันคือผิวแก ต้องเก็บน้ำให้ร่างกาย 24 ชั่วโมง แต่แกไม่เติมน้ำให้เลย หน้าแห้ง แต่งหน้าไม่ติด แล้วจะโทษใคร ฉันคือแก้วน้ำนะเว้ย มีหน้าที่เติมน้ำให้ร่างกายแกทุกวัน แต่แกปล่อยฉันว่างทั้งวัน เลือดแกยิ่งข้น หัวใจต้องสูบแรงขึ้น รู้ไหม ฉันคือเลือด แกไม่กินน้ำ ฉันหนืดไหลช้า ออกซิเจนไม่ถึง สมองก็เบลอ โง่เลยทีเดียว
ขอบคุณที่รับชมคลิปของออมมี่นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี มีพลังดีๆ และรอยยิ้มตลอดวันค่ะ